สวัสดีค่ะหนิงหนิงสนามเดินป่านะคะ ประจำสาขาโรบินสันสระบุรีนะคะ วันนี้หนิงจะพามาดูนะคะเต็นท์ Terrace IV สีใหม่ของสนามเดินป่านะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลือง โอเค ด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองสวยนะหนิงว่า นะคะ ด้านข้างจะมีช่อง ใส่สายไฟให้นะคะ ตัวนี้ นะคะเอาไว้ใส่สายไฟ นะคะ แล้วก็ด้านข้าง ของด้านหน้าจะมีช่องระบายอากาศตัวนี้นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่ายังไงอะ เวลาอากาศเย็นมากๆนะคะ ตัวนี้ ประตู สองชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นตัวมุ้งนะคะ ชั้นที่สองจะเป็นผ้าตัวเต็นท์นะคะ สวยค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านใน ตัวนี้ความสูงของเขาจะอยู่ที่1.80 เมตรแต่หนิงสูง1.70 เมตรเห็นไหมคะ ยังยืนเหลือเลยแล้วตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ ยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ตัวนี้จะมีช่องด้านบนนะคะ เพื่อระบายอากาศ ถ้าอากาศหนาวมากร้อนมากตรงนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็หน้าต่าง2บานนะคะ ตัวนี้ ข้างนอกจะเป็นตัวมุ้งนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นผ้า ตัวเต็นท์ปิด นะคะ มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะตรงนี้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน ขนาดไซส์ตัวเต็นท์ก็2เมตร40นะคะ ยาว2เมตร40สูง1.80 เมตรนะคะ ตัวนี้ นี้นะคะหนิงว่ามันโอเคอ่ะ ยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อะไรได้ นะคะ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะคะ